เขียว
อืม สีเขียวเหนียวซับมาไหลมาเทมา
เหนียวเหนียวว่ามันเหนียวเหนียวเหนียว
สีเขียวเหนียวซับมา
สีเขียวเหนียวซับ
เหนียวไม่ใช่เหนียว
มาเด้ อเต็ม
สีเขียวเหนียว
เอาเก็บเงินใส่กระเป๋าแม่บัดทีเนี้ย
เก็บเงินใส่กระเป๋า
เออคือคือ
เก็บเงินใส่
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
กระเป๋า
ได้กระเป๋าแล้วก็เก็บเงินใส่กระเป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้
ใครเอาไป
เฮ้ยอย่าเอาตังค์ย่าไปเฮ้ยเฮ้ย
ใครเอาตังค์ย่าไปวะ
เก็บก่อนอ่ะ
รวยไปนะวันนี้
นับซินับซิเท่าไหร่
มันติด
อืม
เอานับซินับ
one thousand
อืม
เออ
โอ้ยมันเหียหมดแล้ว
อ้าว
เอาโบออกก่อนไหมเนี่ยเอาโบออกก่อน
ไม่
เอาโบออก
โอ้บ่เพื่อนเงินบ่เพื่อนดีว่ะ
บอ
ไม่ไม่
อืมโอเค
เงินเงินที่ตกพื้นหนูขอ
เอาแน่
เออ
เออ
เอาเฮ้ย
ไหน
ระวังหัว
เฮ้ย
เออ
ระวังหัว
โอ้
หนู
ตั้งร้อยหนึ่งวะ
พอได้อีกเว้ย
หนึ่ง
ลอย
สุดยอด
ร้อยบาท
มันคือ
ว่ะ
เย
สลัด
้
ใส่เด้อใส่เอาเงินเอาทองให้
ย่า
เอาไปให้
มั่งให้
โอ้ยผู้หนึงใส่
ญาติ
ย่า
กระเป๋าผู้หนึงให้เงินเราขนาด
เอ อ
เออ
เด้อพี่น้องเอ้ยของขวัญลูกหลาน
นึกว่าลูกจะเอา เออย่าแบ่งให้หลานปะเนี่ย แบ่งให้หลานคนละใบคนละใบ
ให้ ลูกสาวซื้อมาให้ สีเขียวเหนียวซับกระเป๋ากระไดเพียเงินก็เต็มกระเป๋า
นั่น
อ๋อ
เพีย
เออ เป็นตาเอิงเติงไปหนา
กะสิรวยไปหน้าเด้
นักมวย
ตัวเนี้ย
เออปิดปิดหัวข้างข้างหัวข้างหัว
อรวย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 ทั้งผู้รับรวยทั้งผู้ให้
เดี๋ยวว่าขั้นหัวพัก
นักมวยไทย
อ่า รวยทุกผู้
กังฟูกังฟู
สา
ทุกคนเออ
ได้ลูกลูกได้ลูกเขยลูกไพ่ดีก็รวยละ
สาธุมันจะ
ลูกเขยก็ดีลูกไผ่ก็ดีเด้อพี่น้องบ่ว่าย่องอันเนี้ย
เอามีดคือบอมา
เออ แท้
เอามีดมี
พ่อ
แท้
อยู่ก่อน